อีกแล้ว ดูดิตาช้างกินโคตรดุอะ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วตั้มบ้าหาปลาสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบการตกปลาหรือหาปลาทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีผมเลยออกไปซื้อเนื้ออกไก่เพื่อที่จะนำมาตกปลานักล่านั่นก็คือปลาชะโดเนื่องจากปลาชะโดในอ่างเก็บน้ำเขาเต่าได้เกิดใหม่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ
มันมีเรื่องขี่รถอยู่พวกฝั่งมือพา
แต่ว่าไอ้นี้มันยังก็แผงได้
โอ้เหี้ยหลุด ครับ โดป๊อก เดี๋ยวกินแล้ว หลุดแล้ว
โอ้โหเหี้ยกัดแดงมันเลยเยอะ สวยสวย นิดเดียวนิดเดียว มันตีข้างไหน
ตีข้างข้างข้างเดี๋ยวผมตีดูแป๊บนึง
ไม่ตีใกล้
ผมก็ตีใกล้
นี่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 
นี่ผมตีตรงนี้แหละ ไอโดนกำลังเข้า
เอาเลย
ตาช้างมันตะเพียนไปไหนตะเพียนนะ
เพียนพันตู้ไปแล้ว
ล่ะ นี่ตีอย่างนี้
โอ้โหเหี้ย
นี่เดี๋ยวปั่นเข้ามาอีก
เนี่ยกิน
แล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้
ย้ายข้างน้ำไก่กลับมาตรงนี้ พี่ต้อยดู
ตกนั่นน่ะไอโดใหญ่ป่ะตาช้าง
ไม่ใช่ข้างหน้ามันก็กลับ คุยเก็บผูกไว้แล้วเบื่อ
เหรอ
มันมาเชื่อมันจะกลับไปเยอะเยอะเยอะมากตรงนี้
ฝูงนั้นผมไม่น่าทอดไปเลยอะ100 กว่าตัว ไอโดดิ
โอ้
วันนั้นนะโตมันแล้ว
ถ้ามันได้เที่ยวบ้าง โอ้โห พอ ครับ มาแล้วมาแล้ว พอหลงตีเนี่ยอ่อยโอ้โหขึ้นแบบ
โอ้จะกลับใช้สวยจริงว่ะ
ตัวสวยอ้วนมีใครทุกตัวตอนนี้ เชื่อมันใครแน่เลยละ ตรงนี้สวย ที่ตัง
ที่ตัง
โอ้ใครนั่นเลยใครเลย ใครเถอะ มาแล้ว หัวกุ้งชิ้นหนึ่งไก่ชิ้นหนึ่งมันแดกไก่
กินไก่ฮะ
เออ ไปเหี้ยเฮ้ยระวังเลย
วิ่งย้อน ไอ้เหี้ยวิ่งย้อนมานี่
ใจเย็นเอาไหมเอาไหม
แต่ยังไม่ได้กินไอ้มันพาวิ่งย้อนมานี่เฉย
ข้าม เอาเยอะ มาแล้วจะกลับมาแล้ว เร็วเร็วเร็วมีก้อนอยู่ปลา ตาม
ฮะ
อีง่า
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะ
เออมันอยู่ไหนนี่เดี๋ยวข้างหลังเด็ก เท่าไหนเท่าไหน เดี๋ยวจ่อเยอะกูเรียก โอ้ยกุ้งไม่แดกแดกไก่ยังปลาดิ ไปเนาะ ลาดูปลาเนาะ
ดูดิตาช้างกินโคตรดุอะ
เออดูเออ โอ้โหไก่ไปเนาะ ลาดูปลาเนาะ
ดูดิตาช้างกินโคตรดุอะ
เออดูเออ โอ้โหไก่
โคตรดุอะ ปั่นมามันกินไอ้นี่เลยอะมันตามมากินเลยอะ ฝูงนี้นี่เอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยกุ้งอะไรเยอะ ปลาเหี้ย ที่ไหนเลย ปลาอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยหลุด
เดี๋ยวเรียนไม่มาแล้วมั้ง
เดี๋ยวเรียนมาเดี๋ยวเรียนไม่มาแล้วมั้งวันนี้
ดูยัง
เออมันตอบดึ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 บ
อะไรกลับตอน
เออจะกลับด้วยวะ อุ๊ย
ไม่อยู่
ติด
เลยตับเลยไอ้ของควักเลย
เฮ้ย ติดเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยปลาของควักเลย
มันติดป่าด้วยแล้วก็มีติดอะไรด้วยไม่รู้
รอมา
ต่างน้องรัก
ไม่อยากโดนเลย
<laughs>
อยากเปียก
เย้ย
ไปเลยเลยเลย ปลาโผล่ไอ้เหี้ย
มีป่าด้วยเนี่ย
มันมีขยะอะไรบ้าง
โอ้ยโอ้ติดโอ้ยมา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 
หมุนดิหมุนดิ
มา
ถูกไหม
เอาพี่เบิร์กหมุนดิ
อันนี้เยอะเลย
<laughs> มีตัวเกียร์ไม่เอาแล้วตกตาช้างบอกอะ ตาช้างวางแผนนี่ว่า
ไปรถหาปลา
<laughs> ตาช้างบอกว่าไม่มีอะไรไม่ติดไม่ติดกินอุบด้วย โอ้โห โอเคตรงนี้แหละรู้เรื่อง
กินไหวด้วยจริงเลย
กินอ่ะเห็นไหม ขึ้นไม่กิน
ร้อน
จะกลับ หรือเปล่า โอ้ยไอโดเล็ก โอ้โหดูวิธีเดียวรู้เรื่อง อุ้ยเชี่ยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไกลเกินอีกแม่เอ้ย ไป เอามา กิน มันชอบกินไก่ซิ่งนี่เอง